สวัสดีครับ ผู้ที่ชอบติดตามข่าวสารทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ทนายเดชาแฉ ท่านววชิรเมธี หนุ่มกรรชัยเผยพิกัดล่าสุดไม่ได้อยู่ไทย เป็นที่จับตามองทันทีนะครับ หลังจากที่บอส The Icon Group นะครับ ทั้ง สิบแปด คนโดนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบปากคำทั้งคืนนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าจะมีการคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปที่เรือนจำเพื่อขออนุญาตฝากขังต่อศาลในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งเป็นข้อหาหนัก จะมีโทษจำคุกอย่างน้อยรายละ ห้าถึงสิบ ปี โดยจะลงโทษต่างกรรมต่างวาระตามจำนวนผู้เสียหาย เรื่องนี้นะครับ คนที่โดนจับตาอีกรายหนึ่งก็คือ พระเมธีวชิโรโดมนะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อของท่านววชิระเมธี ซึ่งมีทั้งภาพและคลิปว่ามาเทศนาให้กับ The Icon Group นะครับอยู่บ่อยๆ แต่กรณีนั้นนะครับท่านวก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นระยะๆนะครับว่า ไปด้วยใจที่สุจริตนะครับในฐานะพระที่ได้รับนิมนต์ไปสอนไปฉันเท่านั้น ไม่มีพระรูปใดมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจ ขณะเดียวกันแพรรี่ไพวันโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง เฟซบุ๊ก บัณฑิตยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งได้ค่ะ โดยเนื้อหาคลิปนะครับ ได้กล่าวถึงอาจารย์วอแหวนนะครับ รับนิมนต์ไปแสดงเทศนาที่บริษัท The Icon Group ตอนหนึ่งว่า กรณีอาจารย์วอแหวนสำหรับดิฉันง่ายสุดคือ ท่านต้องรับผิดชอบด้วยความกล้าหาญในฐานะที่ เป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ครั้งนี้ท่านพลาด ไม่ต้องแก้ตัวอะไรเลย พร้อมบอกด้วยว่า ไม่เสียหายหรอก เป็นพระก็ผิดพลาดได้ รู้เท่าไม่ถึงการได้ ไม่งั้นเขาจะบอกหรือว่า สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ส่วนตัวดิฉันก็นับถือท่าน แต่การชื่นชมน่ะต้องระวัง ถ้าเขาเป็นคนไม่ดี เหมือนเราไปการันตีเขา คำพูดทุกคำมี feedback เสมอ เวลาท่านพูด ท่านน่ะไม่ได้ผิดที่รับนิมนต์ ถ้าพูดในมุมหนึ่งก็อาจจะมองได้ว่าท่านอาจจะเป็นเหยื่อเสียด้วยซ้ำ ในการที่เขานั้นเอาชื่อเสียงคำพูดของท่านไปแสวงหาผลประโยชน์ ก่อนที่ช่วงท้ายของรายการนี้นะครับ บอกเลยว่าคุยกันสนุกนะครับ ซึ่งช่วงตอนหนึ่งทนายเดชาระบุว่า ค่าเทศน่ะมันแพงนะ ท่านเจ้าคุณ อะไรนั่นน่ะ วอวอบอสวอน่ะ พระไตรปิฎกไม่มีสอนนะแบบนี้ ปล่อยไม่ได้นะแบบนี้น่ะ ใช้เครื่องแบบหากินหรือเปล่า และที่ผมทราบนะ คือที่เขาร้องเรียนมาว่า มีบริษัทขายตรงเชิญไปหลายบริษัทจริงไหม ไม่จริงชี้แจงมาเลย วงเล็บ หนุ่มกรรชัยนะครับ ก็บอกว่า อย่าบอกนะว่านี่คือบอสวอ ทนายเดชานะครับก็พูดว่านี่แหละตัวดีเลย มาเจอกันได้เลยที่โหนกระแส เรื่องนี้กรรมาธิการศาสนาเขาเริ่มต้นแล้ว แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาน่ะยังนิ่งเฉย รัฐมนตรีน่ะก็เฉย มหาเถรสมาคมก็เฉย แสดงว่าเขาเส้นใหญ่ รวยมากนะ มีเงินมีทองเยอะ มีคนเขาส่งข้อมูลมา และเขาชอบไปอ้างเปรียญเก้าประโยคน่ะ ซึ่งจริงๆน่ะต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรชอบ มันเกินกว่าความเป็นสงฆ์เขามีบอสกัน บอสมิน บอสพอแล้วน่ะไม่พอนะ อันนี้เขาเรียกว่าบอสวอ หรือบางคนน่ะก็เรียกว่าหลวงเจ๊ เขาชอบจับไม้จับมือ ทนายเดชานะครับที่ออกมายืนยันอย่างเต็มปากว่า ท่านวอน่ะโดนแจ้งความแน่นอน นั้นได้พูดในกรณีนี้นะครับเล็กน้อยในรายการโหนกระแสว่า จากคลิปและภาพที่เห็นว่อนโลกออนไลน์นั้น ผมมองว่าไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสงฆ์ อย่างคำที่ว่าพรุ่งนี้รวยเป็นเศรษฐีเลย ต้องดิไอคอน ไหนจะได้รับเงินอีกหนึ่งล้านล่ะ พระคนอื่นน่ะได้เท่าไหร่ มันเหมือนพรีเซนเตอร์ ทั้งนี้นะครับทนายตั้มถามแทรกว่า อาจารย์เดชาอยากจะให้รวบคาสนามบินเลยใช่ไหม เพราะเดี๋ยวน่ะจะไปแจ้งความแล้ว ซึ่งทนายเดชานะครับก็บอกว่า เอาแบบนั้นเลย ก่อนที่จะชวนทนายตั้มนะครับให้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนจะบอกว่าตอนนี้น่ะยังไม่ชี้แจงอะไรนะ ขอโทษอย่างเดียว ซึ่งหนุ่มกรรชัยนะครับพูดทันทีเลยว่า ท่านไปธุดงค์ที่โอซาก้าหรือเปล่า ทนายเดชานะครับก็พูดว่าออนเซ็นปักกรดปุ๊บ แช่น้ำร้อนเลย หนุ่มกรรชัยนะครับก็ตอบว่าไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ ท่านเป็นพระ ทนายเดชานะครับก็พูดว่ามันต้องตรวจสอบนะ เคารพเฉพาะพระที่มีศีลมีธรรมน่ะ พระต้องสอนให้ลดให้ละให้เลิก ไอ้นี่น่ะสอนให้มีแต่ความทะเยอทะยาน ทนายเดชาระบุ อีกทั้งยังบอกอีกหลายรายการเลยว่า ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องได้เลยนะ อยากจะลองสู้กับพระอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะครับ มีรายงานเพิ่มเติมว่า ตอนนี้นะครับท่านวอนะครับไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย แต่ได้บินไปที่ญี่ปุ่น ร่วมงานปลูกต้นไม้โลกนะครับ ที่มหาวิทยาลัยโยโกฮาม่า ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของญี่ปุ่น และที่สำคัญนะครับ ยังไม่มีกำหนดกลับมาที่ประเทศไทย ในขณะที่เพจดังนะครับ เอ่ยปากชมบอสพอนะครับ มีข้อดีหนึ่งเรื่องชาวเน็ตแห่เม้นเห็นด้วยทุกคน จากทาง เฟซบุ๊ก ชื่อดังนะครับ อย่าง Drama Addict นะครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความเผย ในเรื่องนี้นะครับ ต้องชื่นชมบอสพอนะครับ บอกว่าใช่เลย จากกรณีข่าวใหญ่กับการควบคุมตัวบอส The Icon Group สิบแปด รายนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคบ.นะครับ ได้จับกุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นระดับผู้บริหารบริษัท The Icon Group นะครับ และนำตัวไปฝากขังตามหมายจับศาลอาญารัชดาในข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นที่บิดเบือนหรือปลอมนะครับไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ล่าสุดนะครับทางเพจชื่อดังอย่าง Drama Addict นะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงบอสพอลนะครับโดยได้ระบุข้อความดังนี้นะครับ เรื่องนี้ต้องชื่นชมบอสพอลก็คือตอนโดนนักร้องกับพวกนักขูดรีดโทรมาขู่ขอเงินบอสพอลน่ะแม่งอัดคลิปเสียงไว้หมดและตอนนี้คลิปถึงมือตำรวจแล้วอันนี้ถือเป็นเรื่องดีๆที่ต้องชื่นชมบอสพอลว่าแจ่มจริงๆจะได้ลากไส้ไอ้เชี่ยพวกนั้นออกมาให้หมด